สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์นะครับ ที่คอยให้ความรู้นะครับทำคลิปทำคอนเทนต์นะครับ ตลอดจน เพื่อนๆสมาชิก creator ด้วยกันนะครับ ก็ พากันทำคลิปมาสอนมาบอกนะครับ มาแนะแนวแนะนำนะ ไม่ใช่กูรูนะครับ เพื่อนๆแต่เพียงแต่ว่าเราได้ทำ เป็น creator นะครับ ก็สิ่งที่เราก็ต้อง ทำคือต้องหาข้อมูลนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ไม่ใช่มาสอนนะมามาแนะนำแนะแนวกันนะ เพื่อเป็นการทำคอนเทนต์ไปในตัว แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสมาชิกมือใหม่ที่ยังไม่เคย ทำคลิปนะครับ ไม่เคยไลฟ์สดนะครับ ไม่เคยทำคลิปสั้นคลิปยาวคือเปิดโหมดมืออาชีพใหม่ๆ ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ก็สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ กึ่งใหม่กึ่งเก่านะหรือเก่าแล้วบางทีก็หกหมื่นนาทีเนี่ย ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ fever มากเลยลดกันไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่า นะครับ หกหมื่นนาทีลดนะครับ หมายความว่ายังไงนะฮะเพื่อนๆก็จะ แนะแนวแนะนำแล้วครับแบ่ง แชร์แบ่งปันกันนะครับ ประสบการณ์แต่ละวันนะฮะแล้วก็ ครูบาอาจารย์นะครับครูรูก็แนะนำมาเราก็เลยมาทำเป็นคลิปคอนเทนต์มาบอกเพื่อนๆนะฮะ ว่าหกหมื่นนาทีที่มันหายนะฮะ เพื่อนๆต้องระวังไว้นะฮะตั้งแต่เราเริ่มเปิดโหมดมืออาชีพ แต่ก่อนหกสิบวันใช่ไหมฮะ ตอนนี้นี่สามสิบวันแล้วตอนนี้ลดเหลืออยู่สามสิบวัน แต่ก่อนเป็นหกสิบวันคือสองเดือนนะเพื่อนๆก็นับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะวันที่หนึ่งถึงหกสิบเนี่ย คือการเราเราเราทำ คอนเทนต์ทำคลิปมาไม่ว่าแต่ไลฟ์สดนะฮะรวมยอดกันอยู่ที่หกหมื่นนาทีนะฮะ วันที่หกสิบเอ็ดเนี่ย คือการเริ่มต้นใหม่นะฮะการเริ่มนับใหม่ของ Facebook เขานะฮะ วันที่หนึ่งถึงหกนี่คือ คือยอดเก่านะฮะ ให้ทำให้ครบหกหมื่นนาที ถ้าเราทำได้ในช่วงหกสิบวันก็ดีนะก็จะผ่านเกณฑ์เร็วนะแต่ถ้าเพื่อนที่ยังไม่ผ่านล่ะ จะมีโอกาสนับเพิ่มบวกเพิ่มไหม ก็บวกเพิ่มครับ ถ้าเรายังถ้าเรายังทำ คอนเทนต์ทำคลิปสั้นคลิปยาวลงต่อเนื่องวันละสี่คลิปห้าคลิปนะฮะ เพื่อนต้องเข้าใจว่าการจัดส่งการบ้านพิมพ์มานี่ต้องสี่ห้าคลิปขึ้นไปแล้วคลิปยาวก็สองคลิป คลิปสั้นก็ประมาณสี่คลิป เพื่อนๆถึงจะผ่าน วิดีโอนะฮะวิดีโอคนดูนะวิดีโอ on demand หกหมื่นนาทีนะฮะ จะผ่านตรงนั้นไปได้นะฮะ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง ยอดที่มันหายเป็นเป็นเพราะอะไรนะฮะเกิดจากคือวันที่หนึ่งนี้ที่เราเริ่มนับใหม่เนี่ย สมมุติว่า วันที่หนึ่งเนี่ยเริ่มใหม่ เพื่อนๆวันนั้นอ่ะเพื่อนๆดวงดีมากเลย เพื่อนๆไม่ว่าแต่ไลฟ์สดหรือจะทำคลิปยาวแล้วมันปังคนดูนะฮะคนดูภายในข้ามคืนนะฮะ หรือภายในอาทิตย์นั้นอ่ะ สมมติว่าเพื่อนทำมาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกหกสิบนะหกสิบวันครับ เพื่อนทำได้ห้าหมื่นห้าหมื่นนาทีนะฮะเหลืออีกหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยเหลืออีกหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าภายใน คืนนั้นอ่ะ เพื่อนๆทำได้อีก หนึ่งหมื่นนาทีนะฮะ หนึ่งหมื่นนาทีภายในคืนเดียวคือคืนของวันที่ วันที่หกสิบเอ็ดนะฮะ บวกกันก็เป็นหกหมื่นพอดีเพื่อนๆก็จะผ่านเกณฑ์ ก็รอ Facebook อนุมัตินะฮะเราก็ทำเรื่องยื่นไปนะรอ Facebook อนุมัติภายใน สองอาทิตย์หรือสิบสี่วันนะฮะ อันนี้ก็สามารถผ่านเกณฑ์ได้เลยถ้าวันนั้นที่เราทำวันที่หกสิบเอ็ด เราทำ ผ่านคนดูเยอะเข้ามาดูไลฟ์สดเยอะถล่มทลายนะ นะครับ ได้ยอดคนดูเนี่ย ได้ยอดคนดูนี่หนึ่งหมื่นนาทีเลยภายในหนึ่งภายในหนึ่งคืนภายในข้ามคืนนะครับอันนี้คือการสมมุติการ เล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็น ลักษณะไหนที่ หกหมื่นนาทีนี่ลดลงลดลงทุกวันทุกวันนะฮะบางท่านก็ลดจาก สามหมื่นห้าพัน แต่นี้เพื่อนเนี่ยก็เหลืออยู่ สองหมื่นห้าพัน นะลดทุกวันแม้แต่ของผมเองนะฮะ ลดภายในอาทิตย์เดียว สี่พัน นาทีเลยนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคือเราเคยไลฟ์สดมาแล้วแต่เราหยุดไลฟ์ปุ๊บ ก็จะโดนหัก แต่กูรูบางท่านก็บอกว่าเกิดจากที่เราทำ ผิดกฎระเบียบกติกาภายในหกสิบวันเราผิดเยอะนะครับ เราผิดเยอะพอทาง เอ ไอ เขาเช็คหรือทาง Facebook เขา rerun run เช็คดูนะไล่ดูย้อนหลังเราก็ผิด บางคลิปก็ผิดบางคลิปก็ ไม่ผิดอย่างเงี้ยมันก็ ทบยอดกันไปนะ อันนี้คือคือ ช่องทางที่มันหายไปนะเกิดจากที่ โดนหักแต้มนะฮะโดนหักแต้มถ้า เพื่อนๆที่โดนหักก็จะรู้ดีนะบางท่านนี่ไลฟ์สดไป สองวันได้หกเจ็ดร้อยนะฮะ บางวันก็ได้ห้าร้อย ไลฟ์สดนะฮะ คือเพื่อนถ้าเพื่อนดูเยอะคอมเมนต์เยอะนะครับแล้วก็ยอดไลค์เราหนึ่งชั่วโมงก็หกสิบนาทีใช่ไหมครับ แล้วต่อคนนึงคือหกสิบนาทีถ้าประมาณสักพันคนหรือร้อยคนก็ บางนาทีก็จะเพิ่มมาตรงนั้นแหละเพื่อนๆ อันนี้คือแนว แนวทางและวิธีทางทางทางที่ เราจะได้นาทีมาหกหมื่นนาทีให้มันครบนะครับ พอเขานับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกสิบเนี่ย วันที่หนึ่งก็จะไม่นับสมมติว่าวันที่หนึ่งเรา เราทำได้แค่พันเดียวใช่ไหมครับเราทำได้แค่พันเดียว แล้วทั้งตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงถึงที่หกสิบเนี่ยมันรวมยอดแล้วมันห้าหมื่นครับเพื่อนห้าหมื่นนะครับเพื่อน ฟังให้ดีห้าหมื่นวันที่หนึ่งเราเริ่มทำปุ๊บเราได้หนึ่งพันนะครับพอครบหกสิบวันเนี่ย เราได้แค่ห้าหมื่น พอวันที่หกสิบเอ็ดมันต้องตัดไปพันหนึ่งเพราะวันที่หนึ่งเราทำได้แค่พันหนึ่งพันนาทีนะครับมันก็เหลืออยู่สี่ สี่หมื่นเก้าสี่หมื่นเก้าใช่ไหมครับ คือวันที่หนึ่งเราโดนหักไปแล้วหนึ่งพันวันที่สองถ้าถ้าเราเราทำถึง เราเราทำได้อีกพันหนึ่งก็โดนหักไปสองพันวันที่วัน วันที่หกสิบสองหกสิบเอ็ดคือหักไปพันหนึ่งหกสิบสองหกก็หักไปอีกพันหนึ่ง อันนี้คือ วิธีที่มันมานะฮะ สมมุติว่าวันที่หนึ่งนี่เพื่อนๆทำได้พันหนึ่งก็โดนหักไป ไปพันเดียวมันก็ได้ก็เหลืออยู่สี่สี่หมื่นเก้าถ้าวันนี้เพื่อนๆทำได้สามพันตรงนี้ก็จะ balance กันมันก็อยู่ที่เดิมมันก็ได้เพิ่มมา ห้าหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมครับ เพื่อนๆงงไหมครับ อันนี้คือการนับตั้งแต่วันที่หนึ่ง เราได้หนึ่งพันหนึ่งพอครบหกสิบวันเนี่ยเราได้ยอดทั้งหมดห้าหมื่น เราก็ต้องโดนหักวันที่หนึ่งจะไม่นับรวมนะวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันแรกเลยมันก็โดนหักไปพันหนึ่งมันก็เลยอยู่สี่หมื่นเก้า นะครับ แล้วเราจะมาคุยว่าแล้วหกหมื่นมันจะมายังไงก็ก็วันที่หกสิบเอ็ดเนี่ยสมมติว่าเพื่อนโดนหักไปพันหนึ่งแต่วันที่หกสิบเอ็ดเนี่ยเพื่อนๆ ทำยอดเพิ่มมาได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็จะครบพอดีเลย สี่หมื่นเก้าบวกด้วยอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันก็เป็นหกหมื่นพอดีอันนี้คือความเป็นมาเป็นไปนะฮะ บางท่านบอกทำไมมันโดนหักเยอะจังนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับที่เรา ทำได้นะ คือประสิทธิภาพเพื่อนๆดูตรงประสิทธิภาพไหมครับว่าวันนี้เราทำรายเท่าไหร่วันที่ยี่สิบแปดนับจากวันที่หนึ่ง ยี่สิบแปดวันหลังเนี่ยเขาจะ ทำไมยอดเราถึงหายไปนะฮะ นะครับตรง Impression ก็จะ ก็จะลดนะครับลดทุก ทุกส่วนถ้าเราทำแต้มไม่ได้นะสมมุติว่าเราภายในหกสิบวันเราไม่เพิ่มเลยได้แค่นั้น วันที่หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ถ้าเรามียอดเพิ่มเยอะไอตัวที่เราทำได้ หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย วันละร้อยวันละสองร้อยเนี่ยมันก็ มันก็จะหายไปไอตัวที่เราทำใหม่มันจะทดทดมาแทนไอหกหมื่นก็จะไม่หายไปไหนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อน ที่ เขาผ่านเกณฑ์แล้วเขาทำก็ทำทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเกินจากมันจะไม่มีการลดนะ ไอ ไอคนที่ลดนะฮะลดห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างเกิดจากที่เราไม่ต่อเนื่อง เราไม่เพิ่มตัวเลขจากจากที่วันที่หกสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองแต่เราไม่เพิ่มให้มันเยอะกว่าที่หกสิบที่เราทำไว้ใช่ไหมมันก็จะลดตรงประสิทธิภาพก็จะลดใช่ไหมครับเพื่อน นี่คือ ที่มาที่ไปหกหมื่นนาทีมันลดลงนะฮะ ก็จะมาแนะแนวแนะนำเพื่อนๆให้ฟัง เพื่อนๆท่านไหนที่ฟังไม่เคลียร์ก็ เปิดฟังหลายๆรอบนะฮะผมก็เปิดฟังครูบาอาจารย์ก็หลายๆรอบเหมือนกันนะฮะ ในการ หกหมื่นนาทีที่มันหายเพราะอะไรบางท่านไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดไปตั้งสองสามวันสามสี่วันนะได้ขึ้นมาแค่สองร้อยนะ อันนี้คือเกิดจากไอ้หนึ่งถึงหกสิบวันไม่รู้วันไหนที่เพื่อนๆทำทำได้เยอะสามพันวันนั้นอ่ะได้สามพันสี่พันพอเรามาเพิ่มแค่สองร้อยมันก็ไม่ balance กันนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันที่หกสิบเอ็ดนะเขาจะเริ่มนับใหม่เลยยอดที่เพื่อนๆทำไว้ห้าหมื่นนี้ก็ยังอยู่ นะครับมันก็โดนหักไปตามตูดไปเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆไม่ทำเพิ่ม เพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆทำได้แค่ห้าหมื่นพอวันที่หกสิบเอ็ดเพื่อนๆไปหยุดเลยนะมันก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ถ้าวันหกสิบเอ็ดเพื่อนๆไปทำเพิ่ม พันหนึ่งวันละพันวันละห้าร้อยวันละสามร้อย ไอตัวเก่าไอตัวที่วันที่หนึ่งถึงหกสิบมันก็หักไม่ทัน ยอดมันก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีการลดนะแต่ถ้าเพื่อนๆนิ่งเมื่อไหร่หยุดเมื่อไหร่ หรือทำ ทำไม่ได้เหมือนที่ตอนที่เราทำแรกๆอ่ะ มันก็จะลดนะฮะยอดก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อนๆสังเกตไหมทำไมยอดตัดยอดเป็นที่ยี่สิบแปดวัน ทำไมยอดของเราถึงพากันลดลงลดลงนะ เพราะเราไม่ต่อเนื่องใช่ไหมถ้า ถ้าประสิทธิภาพตรงประสิทธิภาพสี่ช่องนั้นถ้าเราทำต่อเนื่องแล้วก็ ยอดเราไม่ตกมันจะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นหมื่นนะครับ จากหกหมื่นก็เป็นเจ็ดหมื่นจากเจ็ดหมื่นก็เป็นแปดหมื่นอย่างเงี้ยมันจะบวกเพิ่มมาเรื่อยมันไม่มียอดตก ยอดมันจะคงที่นะครับ เพื่อน จากที่เราทำไว้ห้าหมื่นแล้วก็เพิ่มไม่มีการลดถ้าเพื่อนๆหยุดเมื่อไหร่ไอยอดเก่าที่เราทำได้วันที่หนึ่งทำได้หนึ่งพันวันที่สองทำได้หนึ่งพันวันที่สามทำได้ห้าร้อยมันก็บวกรันไปเรื่อยๆลดลดลด ลดภายในหกสิบวันอ่ะถ้าวันที่ หกสิบเอ็ดเพื่อนๆไม่ทำเพิ่มมันก็ลด ยังไงก็ลดนะฮะ ก็ตรงประสิทธิภาพก็จะลดนะเป็นระนาวกัน ก็พานี่สงสัยว่าทำไมยอดมันมันลงนะฮะ นี่คือการนับ นับไล่ยอดของหกหมื่นนาทีที่มันลงที่มันลง เพื่อนๆบางท่านเขาก็ไลฟ์สดทีนึงเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะ ครูบาอาจารย์บางท่านที่เขาเสี่ยงในการไลฟ์สดนะ เขาไลฟ์ทีก็พันสองพันมันก็ทบเพิ่มไปเรื่อยๆมันไม่มีการหมด วันที่หนึ่งที่สองที่เราหายไปที่เราทำได้ตอนใหม่ๆเราทำไม่เก่งเลยใช่ไหมพันหนึ่งห้าร้อยอย่างเงี้ย เราทำได้ สี่ห้าพันเราได้ทำเป็นหมื่นมันก็หายไปแล้วมันก็ทบกันยอดมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับนี่คือการ ที่มาที่ไปของคำว่าหกหมื่นนาทีลดนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เข้าใจก็มามา มากอดูใหม่มานั่งฟังใหม่แล้วก็ขยันลงคลิปต่อเนื่อง ทุกวันนะวันละห้าคลิปนะครับท่านที่ไหนท่านใดที่จะผ่านแล้วนะจะผ่านไม่ผ่านอยู่กลางๆเนี่ย จะถึงไม่ถึงนี่สามสี่หมื่นนะถ้าเพื่อนๆหยุดนะ จะลงทันทีเลยนะ มันก็มีกฎระเบียบ จุกๆไอ้เล็กๆน้อยๆอีกจุกจิกมาอีกนะที่เราผิดเขาก็นับ นับยอดนะฮะ ยิ่งเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบทำผิดกฎเกณฑ์ผิดกฎระเบียบนะฮะ มันก็ทำให้เสียเวลานะในการที่เราจะทำยอดเพิ่มให้ครบหกหมื่นหรือเพิ่มเกินจากหกหมื่นไปอีกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอะไรอย่างเงี้ย เกิดจากที่เราโดนปิดกั้นนะฮะเราไปทำผิดซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยปิดกั้นเจ็ดวันนะฮะอย่างเงี้ยเราก็เสียเวลาอีกละ เราก็เสียเวลานะครับ เสียเวลาในการ ติดตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าชั่วโมงที่เราทำมันก็ยังเพิ่มอยู่นะเพื่อน ชั่วโมงที่เราทำคลิปถ้าเพื่อนๆทำคลิปบ่อยๆเนี่ย มันก็ยังเพิ่มอยู่นะ พอครบกำหนดที่เขาปลดล็อกเจ็ดวันเงี้ย ที่เราโดนคดีนะครับ ที่เราไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อนๆซ้ำๆเดิมๆอยู่เนี่ยกดความถี่สูงรัวๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราซีซั่นหมดอายุก็จะปิดกั้นเรานะ ถ้าเราไม่ลงคลิปเพิ่มต่อเนื่องเราก็จะไม่ปลดตรงนี้นะที่ยิ่ง การปลดล็อกที่ดีที่สุดให้เพื่อนๆไลฟ์สดนะเพื่อนท่านไหนที่ถนัดไลฟ์สดบางท่านก็บอกว่า ไม่เคยไลฟ์สดเลยแต่ก็ผ่าน stream ผ่านโฆษณาเรียวมันเกิดจาก บาง ไอ ดี นะบาง ไอ ดี นี่จะไม่เหมือนกันเลยนะ สิ่งที่เพื่อนๆ โดนเนี่ย มันก็ต่างกันบางท่านนี่ ไอ ดี ของท่านเปิดมานานแล้วแล้วก็ ไม่รู้เราไปผิดกฎอะไรเยอะแยะมานะที่เราไม่รู้นะฮะ ไอ ดี ตรงนี้เขาก็จะจับจะเพ่งเล็งเราเยอะนะ ดี ไอ ก็จะเพ่งเล็งเรานะ ในการตรวจสอบท่านไหนที่เปิดมาขาวใสนะเขาก็ ไม่ถึงอาทิตย์เขาก็สามารถ สร้างรายได้ได้แล้วนะบางท่านนะครับ ท่านที่เขา เขามาจากเอฟดำเขาเป็นกูรูในในการไลฟ์สดโดยเฉพาะเลยเขาไลฟ์แค่ วันเดียวนะฮะ คนติดตามเขาเป็นหมื่นเลยนะครับ กฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ที่ว่าห้าร้อยเนี่ยเขาแป๊บเดียวเขาผ่านการสร้างรายได้จากดาวแล้วเพราะเพื่อนเข้ามาดูเยอะ ยอดวิวจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่ที่ อยู่ที่เพื่อนๆเข้ามาดูแล้วเข้ามาคอมเมนต์นะเพื่อนๆครับเนื้อหาหลักๆนะที่เพื่อนๆเพิ่มยอดวิวนะฮะเกิดจากเพื่อนๆเข้ามาดูนะเข้ามาดูชั่วโมงเรานะ เข้ามาดูไลฟ์สดเราเนี่ยสมมติว่าเราไลฟ์ไปชั่วโมงหนึ่งก็หกสิบนาทีถ้ามาเป็นพันคนเท่าไหร่แล้วครับเพื่อนๆคูณเอา ก็นาทีจะเพิ่มจากตรงนี้เพิ่มจากคนดูนะ สำหรับเพื่อนๆที่ คอยติดตามกันคอย support กันจะดูให้จนจบตั้งแต่ไลฟ์ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายนะ ก็สะสมกันไปหรือเพื่อนๆที่มาดูกลางๆแล้ว สามสิบนาทีหลังมันก็บวกเพิ่มไปในวิดีโอ on demand ตามรอบตามรอบวันมันนะ หักก็หักตามรอบนะเพิ่มก็เพิ่มตามรอบยี่สิบแปดวัน ในช่องประสิทธิภาพทั้งสี่ช่องนั้นก็จะเพิ่มขึ้นอยู่กับเรานะฮะขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของการ เราทำคอนเทนต์เราทำคลิปสั้นคลิปยาวหรือเราทำไลฟ์สด นะครับ อันนี้ก็มาแนะแนวเพื่อนๆวันนี้นะฮะ ดีออกกะมาก็รู้สึกจะง่วง สมองไม่ค่อยปลอดโปร่งสมองไม่ค่อยวิ่งนะก็เลยมา บอกกล่าวแนะแนวแนะนำนะฮะ ให้เพื่อนๆสมาชิก ได้รู้สิ่งที่เรา รู้แล้วก็จะรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปสิ่งไหนที่เราไม่รู้ก็จะได้รู้นะฮะเราก็จะได้ทำให้ถูกต้องอันนี้คือเป็นกฎระเบียบนโยบาย ของชุมชนนะฮะ ที่ออกแบบให้พวกเราต้องปฏิบัติเหมือนกันนะพูดพูดไปพูดสอนหรือพูดเล่าให้ฟังแชร์แบ่งปันไปในทางแนวเดียวกันจะไม่มันก็จะไม่แหวกแนวออกออกนอก ออกนอกเหนือที่ทาง Facebook เขาตั้งกฎกติกามาไว้มากเท่าไหร่ก็มันอยู่ที่ วาทะอยู่ที่ แนวทางในการแชร์ในการแบ่งปันแต่ละท่านนะมันจะไม่เหมือนกันแต่เนื้อหามันก็เป็นในทางเดียวกันนะ คือแนวทาง แบ่งปันกัน คล้ายๆกันก็คลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆทีนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ